สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาทุกคนขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจเที่ยวรับลมกันนะคะ ปกติแล้วเราสามคนจะชอบเที่ยวกันค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนใหญ่เราจะชอบเที่ยวอะไรที่เป็นธรรมชาติมากๆ
เพราะว่ามันฮีลใจดีค่ะ ธรรมชาติจะเป็นเหมือนกับสายชาร์จในการใช้ชีวิตในเมืองนะคะ เมื่อเหนื่อยๆจากการทำงาน มีวันหยุดก็ออกไปขับรถเล่นรับลมชมธรรมชาติกันค่ะ เพื่อชาร์จแบตให้กับตัวเอง พร้อมที่จะสู้กับงานในวันต่อๆไป อาทิตย์หนึ่งมี 7 วัน เราทำงานไปแล้ว 6 วัน หยุด 1 วันจะพลาดได้ไงคะ 1 วันที่มีความหมายมากมาย 1 วันที่เป็นวันเติมเต็มความสุข 1 วันที่เป็นวันครอบครัว ขอใช้ชีวิตให้คุ้มไปเลยค่ะ ขับรถเล่นวันนี้ ข้างทางก็จะมีต้นไม้ภูเขาและการเกษตร มีน้องวัวด้วยนะคะ สองข้างทางมีแต่สีเขียวชอุ่ม ดีต่อใจมากเลยค่ะ บอกตรงๆชอบมากๆ ไร่ข้าวก็มีด้วยนะทุกคน นี่เขาทำเกษตรแบบผสมนะคะ มีข้าว มีข้าวโพด พืชผัก แล้วก็อีกมากมายค่ะ ยังไงกันบ้างคะ กับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ พอจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปหรือวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย